ดีครับ นี่คือ Kuhaku Gaming มาเล่นเกม Resident Evil 6 กันครับ ภาค 6 โอ้โห บ้า ลงไปปรับเวอร์ชันหรือเปล่า ทำไมมัน อ๋อ ก็โอเคแล้ว อ๋อ นี่ไง ความสว่าง อ๋อ ต่ำพอครับ สัก 7 ครับ ลองดูนะครับ โอ้ หาเกมเล่นอยู่ครับ มา Capcom Present อะไรนั่น มองไม่ค่อยเห็น หรือว่าแสงน้อยไป อ๋อ นั่นไง ตัวที่อะไรครับ ขยะแขยงมากเลย ตัวดักแด้ปะ เฮ้ย โอ้โห อะไรวะ checkpoint เลยมาแรกๆ ดีมาก โอ้โห ทำอะไรกันทุกคน ใจเย็นครับ เฮ้ย น่ารักจัง นายเป็นใครวะ ไปไกลๆดิ ช่วยเธอไว้ มา มองไม่ค่อยเห็นเลย เฮ้ย อะไรมองดู เห็นแล้ว spacebar spacebar แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ กำลังขยับ เป็นเหี้ยอะไรครับ ฮอมันโชว์เกียนครับ เธอน่ารักมาก ใจเย็น อ๋อ ไปครับ อ่ะสวัสดีเธอตื่นยัง มีปืนไหมนี่อย่าทำมันเก่ง แล้วเธอคือใครครับ โอ้ ไม่รู้จักช่างมันครับไปต่อครับ อ้าว ผมมืดเกิน ไป
Come on.
ขยับได้
It's not over yet.
นี่ยังไม่จบ ใจเย็นอู้หวัดดีเธอ ไปกัน
Hang in there, Helena.
ไปอ๋อชื่อเฮเลนา ดูหน้าตาดิ Leon บอก จับทำเมียเอ้าเวนจับทำเมียไม่ได้ กูตก
I'll only slow you down.
คนนี้คือลี ออนนะ
Just go.
ถ้าที่จำได้ บอกว่าทิ้งฉันไปเถอะ
You're not getting off that easy.
<laughs> อย่าพูดมาก
Come on.
ฉันเก่งอยู่แล้ว อ้าวกด B <laughs> เกือบกดไม่ทันปะ ไม่รู้นะไปกัน วิ่งได้ไหม
After all we've been through, it'd be a waste to give up now.
ผ่านมาเยอะ แล้ว ไม่ต้องยอมแพ้สเปซบาร์ กดไม่ได้ มีอะไรพังไหม เฮ้ยมองเห็นเอาดิ อ๋อเราจะมาพังอ่ะเอาไม่ใช่ปะ กด R โห กดให้พร้อมกับสีเขียวครับ โทษทีนะครับผมยังไม่เคยเล่นเกมนี้ ไม่ใช่ว่าไม่เคยเล่นเลยเคยเล่นแป๊บเดียว ไอ้หอที่มันตามเรานี่มันตามเราทำ หอกอะไรครับ อ๋อมันสงสัยไม่ได้ตาม ไปละ ไอ้สาราจริงเจ้าหอ ไปสาวน้อย
Let's try this way.
แต่ไม่ได้น้อยมากหรอกแต่ก็เป็นสาวอยู่ดี
We're almost through this.
ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ผ่านแล้ว คืออะไร สเปซบาร์มันบอกมองไม่เห็น สงสัยเราแสงน้อยเกินไปครับมองไม่เคยเห็นเลย <laughs> งานเข้าครับ จะเล่นเกมแบบนี้ ไม่ได้กรีหวัดดีเธอ มากับฉัน
Let's take a break.
โอ้พักกันก่อน เธอรอนี่ โอเคนะ จุ๊บจุ๊บไปกันโอเค พกปืนแล้วครับ มา
There's gotta be a first aid kit in here somewhere.
ไปหาไอเทม แล้วใช้ปืนยังไงครับ ทำไมมันไม่ให้เราใช้ครับ วิ่งยังไงวะ วิ่งไม่ spacebar
Makes me sick seeing good soldiers die like this.
ทหารดีๆมีแย่โอ้โหยาใช่ป่ะ spacebar เอายามาครับ ของสำคัญคือยา
Leon, are you there?
Leon อยู่ไหม
Hunnigan.
Good to hear you're okay.
อย่าพูด มาก
Where's Helena?
น่ะอยู่นี่ กำลังแย่
She's not doing too good. She needs medical attention.
เอายา ดีไหม
Do you have any herbs left?
มีอยู่
A few, but I'm not sure they'll help.
ช่วยไม่ได้
Okay, listen. Just follow my instructions.
กด E อ๋อนั่นไงยาผสมละ spacebar ผสมยังไงอ๋อใส่ของแล้วกดปิด
Hold on, Helena.
กดหนึ่งเพื่อเพิ่มยาครับเอากินยา
Too many good agents have died here today.
เธอห้ามตาย
You're not getting added to that list.
ใช่โอ้โห
Leon.
ลีออนไม่ให้เธอตายมันมากับความมืดมึงเป็นใครครับตัวเดียวเองไม่ใช่เหรอเฮ้ยยิงแม่งอ๋ออุตส่าห์ว่าจะยิงครับยิงโดนอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ยไม่มีมีดเหรอครับยิงโดนหัวเจือกไม่ตายเออลีออนนายไม่แม่นเลย <laughs> ไปโทษลีออนตัวเองเป็นคนยิงครับ <laughs> งาน
Can't let your guard down for a second.
เฮ้ยวางใจไม่ได้เลยโอเคอ้าวกูใกล้ตายเหมือนกันไม่กูใกล้ตายแต่กูฮิวเฮเลน่าครับไม่สนใจสมุนไพรสำคัญเราต้องช่วยผู้หญิง ไว้
How do you feel?
รู้สึกยังไงมั่ง
I think I'm gonna be okay.
ฉันโอเค
Thank you.
ขอบคุณโอเคลืมเปิดซับไตเติล มา
Leon, what are you doing? You need to get out of there, now.
ทำอะไร ลีออน รีบออกไปเฮ้ย
We're heading to the Quad Tower.
เรากำลังไปแล้ว
What? No, it's too dangerous.
ไม่อันตราย
There are BSAA agents there with survivors. I can't abandon them.
มันอาจจะมีคน รอด เราต้องไปช่วยพวก เขา
All right. Then let me help.
ควอดทาวเวอร์
I'll direct you through the safest route.
ฉันจะพาไปที่ที่ดีที่สุด
Thanks, Hunnigan.
ทางที่ดีสุด
I've sent over the field guide to your PDA.
ปรับออปชั่นครับ
You can always refer to that in a pinch.
Game Setting เปิดซับไตเติลยังไงวะ Player Name Subtitle โอ้โห โอ้โหนี่ไงโอเค เปิดซับไตเติลแล้วโอ้โห มากด Q มาหาทางไป เป็นบาร์เพื่อวิ่งใช่ไหม ไม่ใช่เหรอมันวิ่งเอาเอง อ้าว เป็นบาร์เพื่อเปิดวิ่งเตะเฉยเลย หรือมันวิ่งเอาเอง เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น วะ
What the hell?
เกิดอะไรเว้ยช่างมันครับ กด V ไวสาวน้อย สาช่วยเธอไว้ เปิดตู้ดีวะ อย่าลีลา โอ้เมือง ตายกันหมดครับ แย่มากเลยเมืองนี้ ไปกัน
Hunnigan, can we make it to the tower this way?
ไป เดี๋ยว ที่
Yes, just keep moving in that direction.
Clock Tower ได้ไหมไปทั้งไปเลยครับ ไปตึก Clock Tower นี่ครับ มองไม่เห็นครับ รู้แหลกแจกโชคมองไม่เห็น ยิง อ้วนเกินไปครับ มองไม่เห็นกูแดกยายังไงวะเนี่ย มองไม่เห็นครับ
They're coming out of the woodwork.
กูแดกยาไงวะเนี่ย แดกยาไม่เป็นครับ กูตายแน่ครับกูแดกยาไม่เป็น <laughs> หาก็คือ ไป ย้อนดูเฮ้ยถึงที่เซฟแล้ว ปัญหาคือเรากินยายังไม่ได้กินยาอะไรจะตายแล้ว ผมมองไม่เห็นด้วยครับเฮ้ยไปวิ่ง เออ เอาตายแล้วครับ <laughs> งงเบย เมื่อกี้มันบอกให้เราวิ่งเราวิ่งไม่ทันแล้วครับ ย้อนดู เฮ้ยดูแล้วครับ วิ่ง เอา อะไรวะ งงเลย บอกให้เราวิ่ง กดแช่ไว้เฉยๆเหรอโอ้โห ตายสองรอบแล้ว ดูอย่างเดียวลีออนนายวิ่งเถอะ <laughs> นายโชกากมาเยอะแล้ว บอกให้เราวิ่ง เฮ้ย อ๋อกดแช่ไว้จริงๆด้วย
Over here!
ทางโน้นขึ้นหม้อ
Shit!
ไอ้ผีเกียนไปไกลครับตกแล้ว โอ้มองไม่เห็น เราอาจจะต้องแซงขึ้นนะครับ <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย ไปกัน โดนยิงไปแล้ว ชิบหายแล้วเจ๊กโอ้ มันจะพังแล้วมา โอ้ได้ปะ ไปด้านบนไปด้านบน อ๋อกด R กด R พยายามอยู่ ขึ้นได้ขึ้นไปขึ้นไป พยายามจะขับฮอมัน
This thing isn't gonna hold up much longer.
ไม่รอแน่
Just a few more blocks.
อีกไม่นาน เอามึงไปดิ เลยนะ นี่ ลีออนยิงไม่แม่นเลยครับไม่ใช่ล้อเล่น ได้เข้าไปให้ดู เวยนะ ไอ้ยิน โอ้ โหครับ ไปเฮียอะไรมันมาเวลานี้เวลา ใส่จะรอดแล้วมั้ง หรือเปล่าไม่รอดเฮ้ยมันจะออกจากตึก แต่ว่าฮอใกล้จะออกจากตึกแล้วนะเว้ย โอ้ ดีเว้ยที่ยังรอด รอดเปล่าวะเนี่ยดูดิทำไม สารเต็มฮอมันจะตกแล้วไม่ใช่เหรอ งานเข้ารีบบอก เกลือครับ
You all right?
เป็นไรเปล่า
Yeah.
แย่ไม่เป็นไร แสงขึ้นได้ไหมเนี่ยมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยครับ เนี่ยเอาแสงขึ้นกัน โอ้สงสัยต้องเอาแสง20มาครับมองไม่เห็นอะไรจริงๆ แสง20แล้วกัน คิดผิดแล้วที่เอาแสงน้อยมาเปิดประตู สวัสดีนาย
Something doesn't feel right.
รู้สึกไม่ดีเลย อ้าว อะไรครับ แปลว่าอะไร อ้าวทำไมขยับไม่ได้ Space กระโดดลงเลยครับ โชว์ความเท่ครับ ตายหมดแล้ว มาช่วยครับจะตายหมดแล้วครับดูดิ ไปกันเถอะ โอ้โหตัวอะไรครับ
Back for more.
มาอีกแล้วเหรอ อ้าว งง อะไรวะ นี่เหรอการเปิดตัว Resident Evil 6
Resident Evil 6.
อ้าวเพิ่งเริ่มเกมครับ โห รอซะนานแล้วครับ มันเพิ่งเริ่มครับ โอ้โห อะไรฟะ แสดงว่าหมดนี้เพิ่งไตเติ้ลว่าแล้วครับ โอเค แล้วคราวนี้เราก็เลือกว่าเล่นใครได้ ก็ โอเค รู้ว่าไตเติ้ลนานหน่อย ก็อยากจะขอบคุณแค่นี้นะครับ นี่คือ Kuhaku Gaming ไว้ต่อกันรอบหน้านะครับสวัสดีครับ